นำมาแต่บุรีรัมย์หอดสารคามกัก ว่าสิมาจ้างหมอลำฉันดี
จ้างหมอลำ
อยากได้หมอล
ช่วงนี้เทศกาลบุญบ้านเฮ้าเพิ่นก็อยากได้หมอลองหมอลำบ่ว่าสิเป็นหมอลำก่อนหมอลำมูหมอลำสิ่งอยู่นี่หมดครับแม่
ำอยู่นี่มีเบิด
แม่นครับ
เบิงทีละอย่างค่อยจะตัดสินใจจ้าง
แต่ว่าผมถามเจ้าก่อนว่าเจ้าจ้างไปหยัง
อ่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์หันจ้างไว้แล้ว
โอ
จะอ่าแล้วก็ฉลองวันเกิดไปแล้ว
้ ฉลองวันเกิดไปแล้ว
พอมาหอดเดือนนี้ก็
ครับ
หอดวันเกิดอีก
เอ้าก็เกิดหลายเถอะแม่
เอาตอนกุมภานั่นออกมาที่แรกนั่นเพราะท่านอยากเกิดปานไหนก็เลยหมุนเข้าไปไหม
โอ้ยเบาประตัวอะไรตัวเจ้ากระได
เศร้าเศร้าเศร้าหยุดซะก่อน
สุขสบายหมดเกียงขอเฮียงเลี้ยงผ่านเชิญน้องพี่แสน
เออ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ คอนวอยบ้านท่านนี่หอดเวลาเก็บหานเขาอยากเบิ่งพระเอกซะก่อน
พระเอกครับ
ฮะ
พระเอกครับ
พระเอกเจ้ายุใสอาย
ถูกต้องที่สุดแล้วครับแม่
เป็นความจริงแหละแม่เอ้ย
เนี่ยเป็นไงครับ
ฟังผิดบ่นี่
โอ้ยฟังแต่ศีลมึงโลครับมึงมึงศีลศีลอะไรเป็นไงศีลเนี่ย <laughs> เป็นไงพระเอกบ่มา
พระเอกตั้งแต่มันคือพอพระเอกครับเนี่ย
พระเอกเงินล้านผู้ได้แม่เจ้าจะดูถูกได้นี่
พระเอกเงินล้านครับ
อ๋อแสดงว่าพ่อเนี่ยนี่ติดหนีเป็นล้าน
เออ
พระเอกเงินล้านพระเอกมาไล่เงินล้านนี่แม่แม
ย่ามไปล่ำไซนี่เขาคล้องมาไล่เป็นละล้านผู้ได้แม่
่
อ๋อตรง
ไปตลาดเมื่อเช้าจนว่าไม่ได้ซื้อของ
คนขอถ่ายรูป
เงินเบิด
เอาแม่ไงกับเป็นคนใจดีใจกว้างอยู่ดอก
พระเอกครับ
โอ้
เออ
กันออกมาหน้าห้านจังสิแล้วกับถือว่าให้โอกาสจะไป
ครับ
โจ้ฝีไม้ไล่มือเดี๋ยว
บ่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวสิพยายามหลับตาฟังนะ
เอา
รับตาฟังแบบไหนอยู่
คือบ่เบื้องหน้าครับ
กูขี้เดียด
ฟังสังวาสครับ
เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ย
เจ็บท้องบ่เอา
ทำนองลำ ขอนแก่นมันต้องห้อยซะก่อน
แมนครับ
ต้องห้อยซะก่อน
อืม
เออแต่ว่าอันจ้างไปอันงานแก่เขาในเก็บดูกไป
โอ้ยแบบเป็น โอ้ยแจ้งงานแจกเขาจะใส่งานวันเกิด
ฮะ
วันวันเกิดเพื่อน
วันเกิด
วันเกิด
เกิดมาอย่าง
เอา ก็เกิดเมื่อมาจ้างมึงนี่แหละบักควาย
เออได้งานบุญประจำปีต่างๆช่วงนี้เทศกาลเด้อเอออยากได้หมอลองหมอลำไปเสียบไปงั้นนะครับเมืองทางเก้าสิบเจ็ดเท่าแล้วก็อย่าลืมครับพี่น้องครับเอออยากได้คณะใดหมอลำครูใดนะครับสำหรับ
นางคานเขาผู้เข้าผู้เตยเลยลวงนาง
เซิ่งทีวีของเฮา นะครับ
คานเขาผู้เข้าผู้เตยเลยลวงหอมกินดวงดอกไม้ผู้มาละเต่าละไซดังสังเสียนเลียนผู้เมียนก่อการกีบก็มีประดับประดอกไม้ผู้มาละบาดผ่องบานบานดอกต่างบ้านวางไปห่างมีบานเบยโบกดอกบานแก้มกันบานเป็น เป็น เป็นท่าน
พ่อพ่อพ่อ สวัสดีครับผมสวัสดีครับป้า
สวัสดีค่ะ
ด
โอ้มาหอดจอดถึงแล้วบ่นี่แม่นบ่ช่องเซิงเก้าสิบเจ็ดถูกต้องบ่
ถูกต้องที่สุดแหละครับ ช่องคุณภาพหมอลำดีตลกดีแล้วกับ
ต้องเก้าสิบเจ็ดเท่านั้น
แม่นครับเซิงทีวี
ว่าแม่หยังสันดี
ครับ
ว่าช่องนี่มีหมอลำหลายก็เลยนำมา
ป้าดแม่เจ้ามาถือกซ่องแล้ว
จ้า ถึกมองถึกบอล
แมนครับ
นำมาแต่บุรีรัมย์หอดสารคามกักว่าสิมาจ้างหมอลำสันดี
จ้างหมอลำ
อยากได้หมอลำ
ช่วงนี้เทศกาลบุญบ้านเฮ้าเพื่อนก็อยากได้หมอลองหมอลำบ่ว่าสิเป็นหมอลำก่อนหมอลำมูหมอลำสิ่งอยู่นี่หมดครับแม่
อยู่นี่มีเบิด
แม่นครับ
โอ้ยอยากฟัง
จะเอาแบบใดเลือกได้เลย
เอามีแบบไหนแนะนำเมเน
หมอลำก่อนว่าที่แม่สิเอาคู่ใด
มีเบิด
เมื่อยมีหมดครับบ่ว่าสิเป็นหมอลำมูจะเอาสิเอาสังวาสใด สังวาสอินตาสังวาสตรัตนศิลป์
วะ
เออสังวาสพ่อถือสังวาสระเบียบก็มี
เอาขอเบิงเทละอย่างเดี๋ยวบอสนะ
เมืองเทละอย่าง
เบิงทีละอย่างค่อยจะตัดสินใจจ้าง
แต่ว่าผมถามเจ้าก่อนว่าเจ้าจ้างไปยัง มันต้องถามกันได้รายละเอียดกันได
อ่าประมาณเดือนกุมภาพันธ์หันจ้างไว้แล้ว
โอ
จะอ่าแล้วก็ฉลองวันเกิดไปแล้ว
้ ฉลองวันเกิดไปแล้ว
พอมาหอดเดือนนี้ก็หอดวันเกิดอีก
ครับ เอ้าก็เกิดหลายเถอะแม่
เอาตอนกุมภานั่นออกมาที่แรกนั่นเพราะท่านอยากเกิดปานไหนก็เลยหมุนเข้าไปไหม
โอ้ยเบาประตัวนะตัวเจ้ากระได
พอหอดเดือนนี้
คนไหนสิมาเกิดสุดเดียนเถอะ
เอามันเป็นตะเกิดเนาะเดือนนี้เนาะเทศกาลอะไร
ว่าง่ายๆว่า จ้างหมอลำสิมาจ้างหมอลำไปฉลองวันเกิด
ฉลองวันเกิด
เอาแบบไหนโดยเฉพาะพระเอกของเฮาครับ
ทำไม
มีแต่ผู้หล่อๆมีแต่ผู้เสียงดีๆ
ลอยอีหลีตัว
ไม่ ตั้งสี่ไล่แม่ยกเดโป้เลย
ให้เห็นนะอยากเห็นหน้าพระเอก
อยากเบิ่งพระเอกวัดที่
จังสิตัดสินใจจ้างให้เห็นซะก่อน
ได้ครับแต่ว่าเมื่อนี้สิเอาล่ำเรืองหรือสิเอาล่ำมูหรือสิเอาแบบไหน
เอาล่ำเลืองซะก่อน
เอาล่ำเรือง
แมน
โอ้เมืองพระเอกสะกอนว่าเถาะ
เบิ้งพระเอก
เอาเลียงใดครับแม่
คันเว้าพื้นหมอลำนี่ผู้เฒ่าเนาะก็อยากฟังเรื่องเรื่องเข้าเรื่องเดิมเรื่องที่มันเป็นอมตะเลย
เรื่องเกี่ยวกับความรักอมตะ
ความรักอมตะตายแท่นกันได้ฮักแท้ฮักหยังเป็นจังสันแหมมากหลาย
แบบโศกโศกน้ำตาไหลลิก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 นี่ดิ
เอออยากน้ำตาไหล
อย่าลืมเส้นสัญญาเด้อแม่เด้อเอาจังสิผมมีเรื่องให้เลือก
เรื่องไหนแน่
ขูลู่นางวัว
ขูลู่นั่งอัว
คือบ่
ขูลู่นั่งไอบ่มี
บ่มีบ่ได้ว่าขูลู่นางไห้อยู่นี่ ขูลู่นางวัว
นั่งอัว
แม่นครับ
เอาจังสันเอาไหมให้แม่เบิ้งแน่
เอาฉากเน้นๆเลยเอาอาจารย์เชิดบัดนี้ครับเอาเชิดลำเพ
ป้าสิได้เบิ้งหมอิลำแล้วบัดนี้
น พี่น้องเอ๋ยบัดนี้จากเก่ากำเมืองใหญ่เป็นอย่างสมพันเพ่งหมื่นเมืองมาเต่ากล่าวมาที่พระเอกผู้นำทีมงาน เมื่อนี้พระเอก โคโลนางอัว ท้าวโคโรรับบทโดย ยายหาฟ้าสถาน รับบทโดยเป็นพระเอกในทองเรือง โคโลนางอัว
เศร้าเศร้าเศร้าหยุดซะก่อน
สุขสบายหมดเกียงขอเฮียงเลี้ยงผ่านเชิญน้องพี่แสน
เออ พ่อใหญ่ พ่อใหญ่พ่อใหญ่ คอนวอยมาท่านนี่หอดเวลาเก็บหานเขาอยากเบิ่งพระเอกซะก่อน
พระเอกครับ
ฮะ
พระเอกครับ
พระเอกเจ้ายุใสอาย
ถูกต้องที่สุดแล้วครับแม่
เป็นความจริงแหละแม่เอ้ย
เนี่ยเป็นไงครับ
ฟังผิดบ่นี่
ว้ายฟังแต่ศีลมึงโลครับมึงมึงศีลศีลอะไรเป็นไงศีลเนี่ย <laughs> เป็นไงพระเอกบ่มา
พระเอกตั้งแต่มันคือพอพระเอกครับเนี่ยเถอะ
พระเอกเงินล้านผู้ได้แม่เจ้าจะดูถูกได้นี่
พระเอกเงินล้านครับ
อ๋อแสดงว่าพ่อเนี่ยนี่ติดหนีเป็นล้าน
เออ
โอ้ย
มันบ่แม่
พระเอกเงินล้านพระเอกมาไล่เงินล้านนี่แม่แม
ย่ามไปล่ำไซนี่เขาคล้องมาไล่เป็นละล้านผู้ได้แม่
่
อ๋อตรง
ไปตลาดเมื่อเช้าจนว่าไม่ได้ซื้อของ
คนขอถ่ายรูป
เงินเบิด
เป็นไงครับ
หากมึงเอ้ยเอาแม่ไงกับเป็นคนใจดีใจกว้างอยู่ดอก
พระเอกครับ
โอ้
เออ
กันออกมาหน้าห้านจังสิ้นแล้วก็ถือว่าให้โอกาสจะไป
ครับ
โจ้ฝีไม้ไล่มือเดี๋ยว
บ่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวสิพยายามหลับตาฟังนะ
เอา
รับตาฟังแบบใดอยู่
คือบ่เบื้องหน้าครับ
กูขี้เดียด
ฟังสังวาสครับ
ฟังแต่เสียงอย่าฟังหน้าพี่น้องอย่าเบิ่งหน้า
นั่งซะก่อนครับ
เฮ้ย
เฮ้อ
เฮ้ย
เจ็บท้องบ่เอา
ทำนองลำ ขอนแก่นมันต้องห้อยซะก่อน
แมนครับ
ต้องห้อยซะก่อน
อืม
เออแต่ว่าอันจ้างไปอันงานแก่เขาในเก็บดูกไป
โอ้ยแบบเป็น โอ้ยแจ้งงานแจกเขาจะใส่งานวันเกิด
ฮะ
วันวันเกิดเพื่อน
วันเกิด
วันเกิด
เกิดมาอย่าง
เอา ก็เกิดเมื่อมาจ้างมึงนี่แหละบักควาย
ฟังล่ำครับแม่ สังวาสขอนแก่น
ขอนแก่นก่อนบอก
เฮ้ย
เอาท่านได้เศร้าอยู่ติ
เอาทำนองมัน
ทำนอง
เออมันต้องห้อยซะก่อน
เป็นทำนอง ขอนแก่นมันต้องห้อยแม่
ปฏิบาข้านเท้าบาข้านบ้าบาวปฏิบาบาเท้าข้าวนี่บาวบ้าบาแม่เอ้ย
สังวาสอินตา
บาบาเท้าบาบาบาข้านจะบาบาข้านบาบาบาข้านเท้า
กันเท้า
อืม
บาข้านเท้าบาข้านบาบาวบาบาเท้าข้าวนี่บาวบาบาแม่เอ้
มันแมนอยู่บ่
ยบาบาเท้าบาข้านบาบาวบาบาเท้าข้าวนี่บาวบาจะบาบาข้านบาบา
เอ อ ละก่อนล่ำบ้านแม่มึงที่มีแต่ใบไม้ก็สละอาเถอะเดี๋ยวนี้แม่
พระเอกก็ต้องบาบาเท่า
มันคือบ่ยายก่อนไปแน่
เขา
มันเพื่อนเรียนมาจากสันตัว
มันที่
เขาล่ำเรียงยังก่อน
แม่ อ่าคุณรู้น้องวัวแต่ว่าตอนนี้เพื่อนอยากฟังอีกสังวาสหนึ่งผมมีอีกสังวาสหนึ่งให้
โอ้โหนะอ้ว
จัง
ให้อีเมลนำเสนอเลย
จังหวัดใด
ขอนแก่นคือกันเอาแบบระเบียบ
อ๋อระเบียบหมอลำ
โหระเบียบ
ระเบียบครับ
ดังต้องหันแม่
แมนครับ
โหละฟังระเบียบก่อน
ว่าหันรัตนศิลป์ติ
บอถ้าได้ล่ำเดี๋ยวมาหันนี่แซมเปิลเดี๋ยว
แซมเปิล
เซมเปิลครับ
เออเอาฟังระเบียบก่อน
เอาระเบียบสนะ
ปีตัวโน้ขึ้นไว้แก้ว
ป้า
คุณพ่อแม่เท่ามาบอนฟังคำสอนของ
สินสินสิน
เสียงดี
บิดาลูกบ่ลืมพระคุณเจ้า
โอ้เสียงดีจ้ะล่ะ
ลูกนี่เนาในทองพ่อปะเนาเย็นซากลางสวงมาแย่นทวงแม่เล่าแสนเป็นห่วงหวานข้าวเผ็ดแสบพอนแต่ปลายลิ้นแม่บลีย
เป็นไงครับผม
อันนี้ระเบียบครับ
ระเบียบ
แต่ว่าขันรัตนศิลป์นี่อีกจังหนึ่งอีก
เป็นจังได
นี่
ส่งฝ้าวก็นี่จังหน่อย
ขอนแก่นคือกันแต่ว่าล่ำบ่คือกัน
บอกคือกันครับ
คือเอาล่ำให้ฟังมันกัน
เอาฟังรัตนศิลป์เนาะ
เออ
ตัวมนุษย์เปลี่ยนเรื่อยบ่คงที่เสมอไปธรรมดาสังขารยอมเปลี่ยนไปตามเรื่อง
ระเบียบเบิ่งกันนะ
ฮะ
ระเบียบ
คนค้อนไก่คนค้อนไก่มันหมุนไปตามวาดธรรมศาสตร์ส่งให้ยอมมีเมื่อได้พบกัน
เอาละตะ
รัตนศิลป์จากทานจนนักว่าสิลืมหลงจนบ่มองเห็นทางวางสิขึ้นพยายามทาน
ปฏิภาณดี ระเบียบ
บุญสมภารยังอยู่มีสู้เติมมีเสริมแต่งบ่หอนเขินขาดแห่งกระซิวกุ้งดอกหางบึงพ่อแม่เอ้ย
ลัตตะ
เป็นไงเด้อกัน
หัวใจทานยังลึกซึ้งยังเป็นห่วงเจ้าคณะขอบพระคุณเด้อ
อุดมศิลป์มันก็นะ
ฮะ
อุดมศิลป์
นางคันเขาพวกเขาผู้เตยเลยดวงนางคันเขาพวกเขาผู้เตยเลยหลวงงอมจินหลวงดอกใหม่ผู้มาละเต่าละใจดังสั่งเสียนเหรียญผู้เรียนก่อกันกีบก็มีประดับประดอกใหม่ผู้บานละบางพองบานบานดอกตางกับบานละบางไปยางนี่บานเบยโบกดอกบานแก้มกันเพราะก้าวแล้วเดินไปสะเดียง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 กระเดียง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 กระเดียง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 นี่คือหน่อยกำเจียงเดินเดียงแกงแขนหน่อยอ่อนแอนกวยแขนแขนผิกกระดิกองคุลีก่อนสิอ่อนแขนแฟนฟอน
มวนตัวล่ะ
เนี่ย
ป้าดใส่ได้เลย
สมกับจ้างบ่ครับ
เสียงดีมาตรฐานมาตรฐานว่ะ
บวาจะซ้ำนี่ครับผมล้ำได้หอดทำนองเขาสวนกวาง
เนี่ยเป็นไหน อีกสังวาสหนึ่งของขอนแก่นครับ
มันมีอยู่ติ
ก็อยากคุยเลย
มันมีอยู่ติ
อยากฟังวะ
เอาล่องแซมเปิลมันกันนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวให้
ที่แรกครับสำนักงานแรกพร้อมล่ำสังวาสนี่
ฟัง
เขาสวนกวาง
ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เขาสวนกวางปิ้งไล่กวางไล่ลองขั้นได้ลองกินแล้วสิหลงห้องว่าปิ้งไก่
โอ้ย
ขอฟังทำนองนั้นขอฟังทำนองนี้สอแม่มึงเราก็เรียกไป
กูสิจ้างบ่
ข้าพเจ้าเองไม่นามนี่แหละว่าโคโล
เอานี่ครูรู้บ่
พระเอก
โคโลนี่มีผู้สาวอยู่ผู้หนึ่ง
อืม
ชื่อว่าอ้วคาอ่ำคา ทุกเมื่อเชื่อวันโคโลจะต้องออกไปบ้านนางอ้วคือไปพบกันอยู่ป่ามอน
เกี่ยวกัน
อืม
พ่อแม่โคโลกับพ่อแม่นางอ้วเนี่ยบ่มักกัน
บ่มักกัน
เพิ่นบ่ถือกัน เหตุให้ความมักของโคโลบ่สมหวังก็จึงได้ แอบไปหากันอยู่บ่ได้ขาด
อืม
เอาเถอะมือนี้เสร็จสวยสามโมงเช้าตะเวนห่างเรียนห่างอย่างออกมาแล้ว โครู้จะต้องเอาบังไฟไปขืนห่านสะก่อน
เฮ้ย
ฮะ
นะ
โอ้ยบังไฟมาแต่เมียมึงใส่บุบักตา มันคนละเลียง
มึงเดี๋ยวซ้อมมาบ่จะนี่แม่
เอาบ่มีบังไฟติคุรูนี่
โอ้ยบังไฟมันผาแดงนะไง
บอกกันแน่
เอามือเศร้านี่คุรูได้เป็นผู้ไปล่าง
คนละเลียง
ล่างบังไฟอยู่ตารางมือเศร้านี่
มันมีดอกมันคนละเลียง
บังไฟตายเอา
ฉากนี้มึงต้องไปเกี่ยวนางเอกอยู่ป่าม่อน
เอ๋ไปเจ้านี่เองโอ้
มักแบบเกี่ยวกัน
โอ้ พอมาแล้วบริบาคานเท้าสิเข้าไปสากรพ่อแม่เอ้ยบ่เข้าไปกับบ่ได้โปไม่สิบ่ได้ออกมา เอาเบียดเตยจังน้อยจะเราตีให้พ้นได้ฟ้อนเตยจังน้อย
โอ้เตยตีเอาเตยเตย
เต้ยเข่าบ่
เออเตยจังน้อยเออเตยเข่าตา
จานเตย
ฟ้อนใส่ได้แม่เด้อ
กันม้วนกับจีฟอนอยู่
จากนี้พระเอกสีเตยสู่พี่น้องฟัง ตอนนี้พี่น้องกำลังรับชมนิทานในท้องเรื่อง ผาแดง
โหลู
โอ้โลนางวัว เยอะ เนี่ย
แค่ยังอ่ะ
ศิลป์แสดงฟ้อน แช่มตลอดกาล สาวแหสาวแหเตะแหเตะแหโอ้เตะกา
ในธรรมพระฤาษีเอาในธรรมพระฤาษีมีแต่แมงมีกับแมงวันเป็นตาอาดสจันมีแต่แมงวันกับแมงมีเป็นตาเงิด อีหลีมีแต่แมงมีกับแมงวันเป็นตาอาดสจันมีแต่แมงวันกับแมงมีมีแต่แมงมีกับแมงวัน